ภาพเวลาโฆษณาก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ แบบนี้ก็คือภาพโฆษณานะครับ แต่เวลาของไปจริง ๆนะครับตีไม่ชอบโกหกนะครับ ก็จะบอกกันไปตรงๆเลยนะครับ ว่าศึกกลางนะครับ ถึงภาพโฆษณาจะสวยเนาะแต่เวลาของไปจริง ๆ ก็จะบอกเพื่อนๆตรงๆเลยว่าเป็นของศึกกลางนะครับ ผ่านใช้จริงนะครับ ของแท้นะครับศึกกลางผ่านใช้จริงนะครับ ชุดละ100เดียวนะครับ เพื่อนๆช่วยกันแชร์ได้เลยนะครับ6เหรียญนะครับ100เดียวนะครับ มาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ สภาพผ่านใช้เป็นอย่างไรใช่ไหมครับ ก็จะมีการใช้งานจริง ๆ ของแต่ละหนึ่งเหรียญแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีคราบสึกคราบสึกคราบสึกแบบนี้นะครับ ไม่ได้พิมพ์ใหม่นะครับ เป็นของที่ชาวบ้านนะครับ ใช้งานจริง ๆนะครับ แล้วก็ซื้อต่อจากลูกค้าชาวบ้านโดยตรงนะครับ แบบนี้ครับชาวบ้านมาขายทุกวันนะครับ ก็รับซื้อทุกวันนะครับ แล้วเอามาแบ่งปันเพื่อนๆทุกวันนะครับ6เหรียญ100เดียวครับ6เหรียญ100เดียวช่วยกันแชร์ได้เลยนะครับ ภาพโฆษณาสวยจริงนะครับ ส่งไปก็จะผ่านใช้จริงแบบนี้นะครับ ชุดละ 100 บาทครับ